ข้าสาววิไล พาไปลองผ่านกล้องถ่ายหนัง แม่ ข้าเขินจัง แต่ข้านั่งภูมิใจ อนิจจาข้าไม่ทันดังได้ ถ่ายมาถ่ายไป ท้องข้าใหญ่ขึ้นมา นางดาวเรืองหรือนางแววดาว สิ้นสดหมดสาวกลายเป็นข่าวกลับมา นางดาวเรืองโดนไอ้หนุ่มแซวมาเออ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  เรียกอีมา ดาวโรย ขอบคุณครับ อ่ะ พาไปลองผ่านกล้องถ่ายหนัง แม่ ข้าเขินจังแต่ข้านั่งภูมิใจ อนิจจาข้าไม่ทันดังได้ ถ่ายมาถ่ายไป ท้องข้าใหญ่ขึ้นมา นางดาวเรืองหรือนางแววดาว สิ้นสดหมดสาวกลายเป็นข่าวกลับหน้า นางดาวเรืองโดนไอ้หนุ่มแซวมาเออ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  เรียกอีมา ดาวโรย
ปรบมือดังๆหนึ่งครั้งครับ
เมื่อกี้มีคุณแม่มาบอกว่า เลขเลขเลขเด็ดปีนี้ห้าแปดสอง พี่พึ่งกระซิบมาใช่ไหม บอกห้าแปดสองใช่ไหม ศิลปินมาเยอะมากครับท่านผู้มีเกียรติครับวันนี้เกรงใจท่านผู้มีเกียรติอยากจะร้องเพลงเป็นสิบสิบเพลงของพี่พึ่งนะครับก็แต่ว่าศิลปินมาแน่นขนาดเลยข้างหลังเวทีครับ
เยอะนะยังมีสีไผ่ไทยแท้ ยังมียุ้ยญาติเยอะ
โอ้ โอ้
ตลกชุดใหญ่โอบะเฉียงเหนือ
โอ้น้องน้องยุ้ยก็มาด้วยครับวันนี้นี่คือน้องยุ้ยถือว่าเป็นคู่หูกับพี่พึ่งเลยนะครับอ่ะวันนี้ขอให้แฟนๆจงมีแต่ความสุขและโชคดีสุขภาพแข็งแรงถูกหวยทุกงวดนะครับทุกท่านสวัสดีครับ
อ่าใช่ พูดจากตาเห็นถูกหวยทุกงวด อย่างที่ผมบอกไว้นะวันนี้อย่างที่หัวหน้ายิ่งยงบอกแบ่งเวลาเพื่อความสุขให้กับศิลปินทุกท่านตั้งใจเจตนารมณ์ที่ดีครบรอบสามสิบเอ็ดปีกับราชินีลูกทุ่งพุ่มพวงดวงจันทร์อ่ะกองพบศรีไพรไทยแท้หลานยุ้ยญาติเยอะอ่ะนุช วิลาวันครับนะสาวเสียงใสวัยน่ารักอีกท่านหนึ่งที่จะมอบความสุขเริ่มจาก ค่ายขันหมากและกระแสเข้ามาที่ นุชวิลาวันครับ
สวัสดีค่ะ เสียงเขาโห่ได้ฟัง วังเวง แวว สิ้นหวังแล้วรักเรา จึงเศร้ามอง เห็นขันหมากเขาแห่มา น้ำตานอง ชะงามองพ่ออนา แทบขา ใจ สวัสดีนะคะ พ่อคู่มันคู่ไม้ ต้องไกล กลับมาลาลับแสนเลวเพราะเลวไหล ลืมความหลังครั้งก่อน สะท้อนใจ สิ้นเยื่อใยผันแปร ไม่แน่นอนดังพัดฟ้า โบด ปวดใจแท้ กลับไม่แน่เหมือนนึก ศึกมาก่อนทิ้งสลัดตัดอะไร ไม่เอา เหมือนหลอกหลอนตัวเรา ให้เฝ้ารอ วาดวิมานเอาไว้ วิไลรู้ จะเคียงคู่แนบข้างสร้างเรือนหอ เหมือนจุดตายในน้ำพันตำต่อ จะมาขอฝันข้ งเงือกนั่งไกล หนทางรักมืดมัวสลัวแล้วเขาเปลี่ยนแนวหลักฐานแผนงานใหม่ เห็นเขายิ้มเหมือนเย้ยผ่านเลยไป น้ำตาไหลควรคร่ำช้ำระดี ต้องอกหัก รักสลาย ต้องอกหักรักสลายไม่พันมา หญิงคนอยากหลั่งน้ำตา เมื่อหน้านี้ รอให้หมนมองมัว ชั่วชีวิตเหมือนภาพนี้ป่าเพลิง ช้ำใจ ไปนา
เพลงจบแล้วปรบมือดังๆให้กับนุชวีลาวัลย์ครับ
ขอบพระคุณค่ะ ก็สวัสดีพี่น้องเอ่อทับกระดานทุกๆท่านเลยนะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะที่เอ่อวันนี้ให้นุชได้มีเกียรติได้ขึ้นมาร้องเพลงในวันนี้นะคะ สามสิบเอ็ด ปีกับการจากไปของแม่ผึ้งพุ่มพวงดวงจันทร์นะคะ นุชอาจจะเป็นเอ่อสาวหมอลำนะคะ นักร้องลูกทุ่งหมอลำ แต่ว่าในช่วงที่เอ่อช่วงประถมนะคะ ก็ได้มีโอกาสใช้เพลงของแม่นะคะ ไปประกวดนะคะ แล้วก็ทุกวันนี้ก็ยังพอได้ร้องบนเวทีบ้างนะคะ วันนี้ก็มาร้องผลงานเพลงไม้ขันหมากที่ไม่เคยร้องที่ไหนมาก่อนเลยนะคะ ก็ไม่ทราบว่าจะพอฟังได้ไหมนะคะ อีกสักหนึ่งผลงานเพลงค่ะ กระแสะเข้ามาสิค่ะ เอาแดนเซอร์เสียงหน่อยค่ะ ขยับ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 เข้ามาสิกระแซะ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 เข้ามาสิขยับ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 เข้ามาสิกระแซะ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 เข้ามาสิ หากว่าคุณรักต้องดวงใจปองแต่คุณมัวนั่งมองฉันก็ขอติใกล้เข้ามาสิติดเข้ามาสิถ้าจะเรียกรักสาวต้องก้าวไว้ลู กระทอนนาถ้าจะให้ว่าค่อยค่อยทุบรับทานหวานขึ้นมาได้หากคุณชอบฉันมันมาเอาใจจะไปไหนลูกไก่ไหนก็ ขยับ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 เข้ามาสิกระแซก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 เข้ามาสิขยับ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 เข้ามาสิกระแซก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 เข้ามาสิ มาก็น่าลุ้นหุ่นก็เจ๋งแจ๋วเชิงนางแมวว่างนอนในกุฏิให้คนมือแปรพูดมาพาวนี่ถ้าจะเรียกรักสาวต้องก้าวไว้ ถ้าจะให้หวานค่อยค่อยทุบรับทานหวานขึ้นมาได้ถ้าคุณชอบฉันมันมาเอาใจจะไปไหนโลกไก่ไหนก็ไปขยับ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 เข้ามาสิกระแซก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 เข้ามาสิขยับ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 เข้ามาสิกระแซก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 เข้ามาสิ
อ่ะ กับการอีกครั้งครับ กับ สาวเสียงคุณภาพน้องนุชวิลาวัน
ค่ะวันนี้นะคะพาหลานมาด้วยค่ะคุณอาค่ะ หลายๆท่านได้เต้น TikTok เพลงหนูไหมคะเราก็สิกินในลงอยากกงอยากเมาก็สิเมากับอายเที่ยวคนเดียวบ่ไปถ้ามีไอ้ไปแล้วก็ไปทุกที่เคียงข้างแล้วบ่นี้บ่นี้เด้อก็อายอย่าหนีไปใส่ให้อภัยต่อน้องแน่นนา โอ้คุณอาจารย์ค่ะโอ้น่ารักมากวันนี้นะคะมีหลานสาวมาด้วยขออนุญาตฝากพี่น้องทับกระดานไว้สักหนึ่งผลงานเพลงนะคะขอเสียงประมือต้อนรับน้องอิงอิงอิงชยาค่ะ
อิงอิงมา อายแสงนีออน
แสงนวลนวล ชวนให้คนคลั่ง